บทที่สิบเก้า ปาฏิหาริย์ ชูอี้ถอนหายใจเบาๆสัมผัสดาบที่เอวของเขาโดยไม่รู้ตัว แต่มันก็ว่างเปล่า จากนั้นเขาก็จำได้ว่าดาบที่พ่อของเขามอบให้นั้นเขามอบให้เด็กสาวคนหนึ่งไปแล้ว ดังที่ทราบกันดีว่าเมื่อจักรพรรดิผู้ล่วงลับยังมีชีวิตอยู่ พระองค์ทรงรักองค์ชายคังพระราชโอรสองค์เล็กของพระองค์ ไม่เพียงแต่พระองค์เคยเสนอให้แต่งตั้งเป็นรัชทายาท แต่พระองค์ยังประทานศักดินาและอำนาจทางการทหารที่ดีที่สุดแก่องค์ชายคังอีกด้วย ดังนั้นองค์ชายคังจึงมีอำนาจมาก แม้ว่าชูอี้จะขึ้นครองบัลลังก์ได้สำเร็จ แต่หลักฐานของเขากลับไม่มั่นคงเป็นพิเศษ และเขาถูกจำกัดอย่างเข้มงวดจากขุนนางกิจการพลเรือนและการทหาร ถ้าองค์ชายคังสร้างพันธมิตรกับชาวเย่ก็เท่ากับเป็นการแสวงหาหนังเสือ ชาวเย่มีความทะเยอทะยานมาก หากได้รับโอกาสมีแต่จะสั่นคลอนหลักฐานของประเทศเท่านั้น ชูอี้รู้ดีว่าองค์ชายคังและผู้คนของเย่ไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ดังนั้นเขาจึงใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้เพื่อจัดสถานการณ์นี้เพื่อทำให้ผู้คนในเย่สงสัยในองค์ชายคัง และตัดความเป็นไปได้ในการเป็นพันธมิตรของพวกเขาโดยสิ้นเชิง ชูอี้เงยหน้าขึ้นและมองไปยังทิศทางของไฟโดยไม่กระพริบตา ผมสีดำที่รวบครึ่งของเขาถูกลมพัดปลิวไสว เสื้อผ้าสีขาวของเขาปลิวพลิ้วราวกับว่าเขากำลังจะถูกลมพัดไปได้ทุกเมื่อ อย่างที่ฉันบอกมันเป็นสุนัขลอบกัด เสี่ยวซือปรบมือและหัวเราะ มองที่ชูอี้ด้วยความเคารพ เมืองตันหยางสามารถเรียกได้ว่าเป็นประตูสู่เมืองหลวง องค์ชายคังแต่งตั้งเหอจื้อฟู่ให้อยู่ในตำแหน่งนี้ และเขาจะไม่มีวันยอมเสียตำแหน่งนี้ง่ายๆ ทุกอย่างเป็นไปตามที่ฝ่าบาทคาดไว้ เมื่อเห็นว่านายท่านป่วยหนักขึ้นผู้ว่าการจึงรีบไปหาแพะรับบาปทันที อุบายของฝ่าบาทในการหว่านความขัดแย้งนั้นยอดเยี่ยมมาก เหอจื้อฝูเป็นเพียงสุนัขรับใช้ขององค์ชายคัง ดังนั้นปล่อยให้เขาและคนของเย่ขัดแย้งกันเอง ดีที่สุดสำหรับพวกเขาถ้าทั้งคู่จะแพ้ ควันหนาทึบลอยไปตามสายลมและไฟก็รุนแรงและไม่อาจหยุดยั้งได้ ฝ่าบาทเรารีบออกจากที่นี่โดยเร็วที่สุด สีไห่กล่าวด้วยความเคารพใบหน้าธรรมดาของเขาสงบเหมือนเดิม ในใจของเขาความปลอดภัยของชูอี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ตอนนี้สถานการณ์ในเมืองตันหยางคลี่คลายแล้ว ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องกลับปักกิ่ง เสี่ยวซือก็เห็นด้วยเช่นกัน ชูอี้หลับตาและรู้สึกถึงลมยามค่ำคืนที่พัดมาบนใบหน้าของเขาจากนั้นลืมตาขึ้นแล้วพูดว่า คืนนี้ลมแรงเกินไป มีสุภาษิตโบราณว่า ไฟใช้ประโยชน์จากลมและลมก็ช่วยไฟ หากยังมีลมพัดต่อไปไฟอาจควบคุมไม่ได้และเป็นอันตรายต่อผู้คนในเมือง สีไห่ไปแจ้งหน่วยดับเพลิงให้ดับไฟ ชูอี้สั่งแล้วหันกลับไป สีไห่โค้งตัวลงแต่เขาไม่เคยฝ่าฝืนคำสั่งของชูอี้เขารับคำทันทีและพูดว่า ครับท่าน สีไห่กระโดดขึ้นไปบนม้าสีดำอย่างว่องไวและขี่ม้าไปทางทิศตะวันออกลมยามค่ำคืนพัดแรงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆราวกับว่ามีสัตว์ป่าซ่อนตัวอยู่ในความมืดและเสียงคำราม ด้วยความช่วยเหลือของลมตะวันออกไฟก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเปลวไฟพุ่งสูงขึ้นกว่ากำแพง เหมือนยูนิคอร์นไฟที่บ้าคลั่งพยายามกลืนกินทุกสิ่งที่ทำได้ ต้นไม้และพุ่มไม้ที่อยู่รอบๆก็ไม่เช่นกันและไฟก็ลุกลามอย่างรวดเร็วไปยังคฤหาสน์ถัดไป ไฟไหม้ ไฟไหม้แล้ว เสี่ยวซือตะโกนสุดเสียงพลางตีฆ้องและกลอง เสียงฆ้องจะรุนแรงเป็นพิเศษในค่ำคืนอันเงียบสงบ ในที่สุดผู้คนในหน่วยงานของรัฐและผู้คนบนถนนก็ตื่นจากการหลับไหล และตะโกนจนทั่วทั้งถนนเกิดความโกลาหล ไฟกำลังจะมา ไฟกำลังมาทุกคนวิ่งหนีเร็ว ไฟใหญ่ขนาดนี้ยังดับไม่ได้ เกรงว่าบ้านบนถนนเส้นนี้จะไม่หมด คนที่อยู่ใกล้ๆตะโกนขณะตะเกียกตะกายเพื่อออกไป สักพักผู้คนก็พากันหนีออกจากบ้านรอบๆสถานที่ราชการบ้างก็เข็นเกวียนบ้างถือสัมภาระบ้างก็ร้องไห้ ในความโกลาหลเด็กหญิงตัวเล็กๆวัย สามถึงสี่ ขวบก็วิ่งเท้าเปล่าเข้ามาสะดุดและตะโกนเรียกพ่อแม่ด้วยความตื่นตระหนก เด็กน้อยวิ่งและมองไปรอบๆอย่างตกใจเห็นได้ชัดว่าเธอหลงจากครอบครัวแล้ว อุ้ย เด็กหญิงตัวเล็กสะดุดก้อนหินใต้ฝ่าเท้าโดยไม่ได้ตั้งใจและล้มลงกับพื้น ใบหน้าเล็กๆของเธอดำคล้ำเพราะควันและน้ำตาก็ไหลออกมาจากดวงตาของเธอ พ่อแม่หนูเจ็บ หนูน้อยฉันจะพาเธอไปหาพ่อแม่ของหนูเอง จู่ๆก็มีเสียงผู้ชายที่อ่อนโยนและไพเราะดังมาจากเหนือศีรษะ เด็กหญิงตัวเล็กๆขยี้ตาแล้วเงยหน้าขึ้นสิ่งที่ดึงดูดสายตาของเธอคือใบหน้าที่หล่อเหลาและงดงาม นายท่านแต่งกายด้วยชุดสีขาวดุจหิมะและนิสัยอ่อนโยน เขาดูสง่างามไม่เหมือนคนทั่วไป พี่ชายเด็กหญิงตัวเล็กเปิดปากเล็กน้อยแล้วยื่นมือให้เขาอย่างเชื่อฟัง เหนือพวกเขาจู่ๆกิ่งก้านที่ถูกไฟไหม้ส่วนหนึ่งก็หักออกตกลงมาจากอากาศราวกับคบไฟขนาดใหญ่พร้อมกับเปลวไฟจำนวนมาก เสี่ยวซือที่กลับมาพร้อมกับของเห็นฉากอันน่าตื่นเต้นนี้จากระยะไกลจึงร้องตะโกนว่า ฝ่าบาท เขาอยู่ไกลเกินไปและไม่สามารถตอบสนองได้ทันเวลา เขาทำได้เพียงเฝ้าดูกิ่งก้านที่กำลังลุกไหม้เข้ามาใกล้ชูอี้ เข้าใกล้มากขึ้น แน่นอนว่าชูอี้สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่เด็กหญิงตัวเล็กๆที่มีความสูงน้อยกว่าสามฟุตคนนี้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เขายกมือขึ้นเพื่อบังส่วนบนของศีรษะของเด็กหญิง และประกายไฟสองสามอันก็ตกลงบนแขนเสื้อสีขาวดุจหิมะของเขา ทันใดนั้นจู่ๆมีลมปีศาจประหลาดก็พัดขึ้นมาพัดกิ่งไม้ที่ลุกไหม้นั้น ราวกับว่ามีมือใหญ่ที่มองไม่เห็นผลักมันไปข้างหน้าหนึ่งฟุตอย่างแรง ปัง กิ่งก้านที่ลุกไหม้ร่วงหล่นลงบนพื้นต่อหน้าชูอี้ และมีเปลวไฟลุกไหม้เล็กน้อยเกาะอยู่ที่รองเท้าของเขา ประกายไฟปลิวไปทุกที่เผาเป็นรูเล็กๆหลายรูบนเสื้อคลุมสีขาวราวหิมะของชูอี้ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในชั่วพริบตา เซียวซืออยู่ห่างจากชูอี้เพียงเจ็ดหรือแปดก้าว ดังนั้นเขาจึงเห็นฉากแปลกๆนี้ ดวงตาของเขาเบิกกว้างอย่างตกตะลึงและเขาไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เขาเพิ่งเห็น มีความเงียบน่าขนลุกอยู่รอบๆราวกับว่าเวลาหยุดผ่านไป พี่ชายเทพคุณคือพี่ชายเทพ เด็กหญิงตัวเล็กๆปรบมือและหัวเราะชอบใจ ชูอี้ก็ไม่ได้ยินเพียงรู้สึกแสบร้อนที่แขนเสื้อและตกใจ เขานึกถึงอะไรบางอย่างจึงหยิบถุงผ้าสีแดงออกจากแขนเสื้อ และนิ้วเรียวเล็กของเขาก็ค่อยๆคลายเชือกที่ปากถุงผ้าแล้วเขย่าอีกครั้ง ขี้เถ้าที่บางราวกับสำลีลอยลงมาจากถุงผ้า และในเวลาต่อมาพวกมันก็สลายไปตามลม กิ่งก้านที่ถูกไฟไหม้อีกส่วนหนึ่งก็ร่วงหล่นลงมาที่ปลายตรอก ฝ่าบาท เสี่ยวซือรีบวิ่งไปหาชูอี้ทีละสามก้าวดวงตาของเขาเบิกกว้าง และเขาก็เตะกิ่งไม้ที่ลุกไหม้ออกไปและพูดตะกุกตะกัก ถ้าอย่างนั้นเครื่องรางแห่งโชคนั่น ถ้าเขาไม่เห็นด้วยตาของเขาเองเขาคงจะไม่เชื่อ และเขาก็ไม่กล้าที่จะเชื่อด้วยนี่มันเหลือเชื่อมาก ชูอี้มองดูถุงผ้าสีแดงในมือของเขาอย่างครุ่นคิด เกิดความวุ่นวายไปทั่วและดอกไม้ไฟก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า คนอื่นๆบนถนนต่างวิ่งหนีเอาชีวิตรอดหรือยุ่งอยู่กับการดับไฟและไม่ได้ใส่ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ ประชาชนมาดับไฟทีละคนเทน้ำถังแล้วถังเล่าและอ่างแล้วอ่างเล่าลงไปในทะเลเพลิง แต่ไฟไม่มีวี่แววว่าจะอ่อนลงเลยไฟลอยไปในสายลมกำลังจะทำลายทุกสิ่ง บทที่ยี่สิบ บุญ หลายคนคุกเข่าลงกับพื้นอย่างช่วยไม่ได้และเศร้าโศก นี่คือบ้านของพวกเขาที่รวบรวมความพยายามของคนหลายรุ่น สำหรับไฟที่ร้ายแรงเช่นนี้เว้นแต่พายุฝนฟ้าคะนองจะดับไฟด้วยพลังแห่งฟ้าร้อง ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะดับไฟด้วยกำลังของมนุษย์เพียงลำพัง บางคนเริ่มคุกเข่าบางคนทุบหน้าอกและเท้าบางคนทนมองตรงๆไม่ได้ และบางคนก็อธิษฐานขอพรจากพระโพธิสัตว์และอธิษฐานขอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามท้องฟ้ายามค่ำคืนกลับเงียบสงบ ไม่มีฟ้าร้องฟ้าแลบและไม่มีฝน ลมแรงและไฟที่แผดเผาดูเหมือนจะเยาะเย้ยคำอธิษฐาน ความสิ้นหวังและความหดหู่ส่งผลกระทบต่อจิตใจของทุกคนอย่างมาก พวกเขารู้สึกราวกับว่าพวกเขาอยู่ในห้องใต้ดินน้ำแข็ง ร่างกายและจิตใจของพวกเขาถูกแช่แข็งจนถึงกระดูก และพวกเขาก็ไม่สามารถต่อสู้กับไฟได้ ไฟที่ดุร้ายขยายอาณาเขตออกไปอย่างไร้การควบคุมและคลื่นความร้อนก็ม้วนตัวมาจากท้องฟ้า ภายใต้วิกฤตความรู้สึกตึงเครียดและความตื่นตระหนกของผู้คนก็ขยายวงกว้างขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทันใดนั้นทะเลเพลิงที่ลุกโชนก็หยุดลง ดูเหมือนว่ากำแพงที่มองไม่เห็นจะตกลงมาจากท้องฟ้าในแนวตั้ง แบ่งถนนออกเป็นสองส่วน โดยมีทะเลเพลิงอยู่ด้านหนึ่งและโลกมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่อีกด้านหนึ่ง ไฟไฟหยุดไม่แล้วเหรอ หญิงวัยกลางคนร่างอวบตัวสั่นชี้ไปในทิศทางของทะเลเพลิงด้วยมือข้างหนึ่งและดึงสามีของเธอด้วยมืออีกข้าง ลมตะวันออกยังคงพัดแรงและเปลวไฟขนาดใหญ่ได้กลืนกินคฤหาสน์ตันหยางทั้งหมด ไฟนั้นรุนแรงแต่ก็ไม่ได้ลุกลามออกไปด้านนอกอีกต่อไป ถูกต้องถูกต้อง ชายคนนั้นพยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำอีก มือของเขาประสานกันพร้อมกับสำลักใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยน้ำตา เธอพูดอย่างตื่นเต้นว่า นี่คือการช่วยเหลือของพระโพธิสัตว์ บ้านของเรารอดแล้ว หญิงวัยกลางคนตื่นเต้นมากจนน้ำเสียงสั่น ในตรอกที่อยู่ไม่ไกลร่างเพรียวในชุดสีม่วงค่อยๆเดินออกมาจากความมืด โดยมีแมวตัวน้อยขนปุยนั่งอยู่บนไหล่ ดวงตาสีดำดุจคริสตัลของหญิงสาวสว่างไสวเมื่อมองจากแสงไฟอย่างไม่น่าเชื่อ กู้เหยียนเฟยหายใจหอบหนักและกระซิบด้วยเสียงที่มีเพียงเธอเท่านั้นที่ได้ยิน มันอันตรายมาก เธอวางมือขวาบนหน้าอกนิ้วชี้เรียวยาวและนิ้วกลางยกขึ้นชิดกันราวกับสำลี มีขี้เถ้าตกลงมาจากระหว่างสองนิ้ว แมวตัวน้อยบนไหล่ของเธอถือยันใบหนึ่งไว้ในปาก เหวี่ยงหางอันนุ่มฟูของมันแล้วม้วนไปรอบๆคอเรียวของเธอ จากนั้นมันก็เตะขาหลังของมันออกแล้วกระโดดขึ้นไปบนต้นไม้ที่ใกล้ที่สุดเบาๆเหมือนนกนางแอ่น ยอดของต้นไม้สั่นสะเทือนด้วยเสียงกรอบแกรบและใบไม้ที่เหลือบางส่วนก็ร่วงหล่น แมวน้อยตัวน้อยมีขนาดเล็กและว่องไวมาก มันกระโดดขึ้นไปบนยอดต้นไม้จากกิ่งหนึ่งไปอีกกิ่งหนึ่งขึ้นไป มันกระโจนผ่านไฟอย่างว่องไวและสุดท้ายก็กระโดดขึ้นไปบนกำแพงสูงด้านนอกคฤหาสน์ตันหยาง ขึ้นไปและคายเครื่องรางในปากของมัน ทันใดนั้นประกายไฟฝุ่นควันและอื่นๆบนพื้นรอบๆสถานที่ราชการและบนผนังก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง กำแพงที่มองไม่เห็นดูเหมือนจะครอบตัวลง และระงับทะเลเพลิงที่โหมกระหน่ำภายในวงกลมโดยรอบอย่างแน่นหนา ยันบนผนังถูกเผากลายเป็นเถ้าถ่านในพริบตา ผสมกับถ่านและฝุ่นที่อยู่รอบๆ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแมวน้อยก็กลับมาที่เดิม และกระโดดอย่างอ่อนโยนและชำนาญ แล้วมันก็ตกลงไปบนไหล่ซ้ายของกู้เหยียนเฟยอย่างมั่นคง เหมียวเหมียว แมวน้อยเงยคางขึ้นและร้องเหมียวหลายครั้งโดยหางของมันแทบจะยกขึ้นสู่ท้องฟ้า กู้เหยียนเฟยแตะหลังแมวอย่างพอใจ โดยยังคงมองทะเลเพลิงที่อยู่ตรงหน้าเธอ ดวงตาของเธอค่อยๆเพ่งมองเป็นจุดเดียว ในโลกเล็กๆนี้มีพลังจิตวิญญาณน้อยเกินไป และเธอสามารถชดเชยมันได้ด้วยปริมาณเท่านั้น เธอใช้เครื่องรางทั้งหมดที่เธอวาดเมื่อเร็วๆนี้ และตั้งค่าเครื่องรางอีกชุดหนึ่งเพื่อควบคุมไฟ เธอเกือบจะทำลายตัวเองแล้ว กู้เหยียนเฟยก้มหน้าลง ใบหน้าของเธอซีดเซียวและรู้สึกหายใจไม่ออก เธอบ้วนเลือดในปากลงกับพื้น ริมฝีปากเปื้อนเลือดสีแดงราวกับเปื้อนด้วยลิปสติก ดูงดงามและน่ากลัวจนเกือบขนลุก เธอหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาจากเอวแล้วค่อยๆเช็ดมุมปากของเธอ หลังจากอาเจียนเป็นเลือดเธอก็รู้สึกได้ชัดเจนว่าร่างกายของเธอผ่อนคลายมากขึ้น และเส้นลมปราณในร่างกายของเธอก็ไม่ถูกปิดกั้น กู้เหยียนเฟยกระพริบตาหัวใจของเธอใสราวกับกระจก นี่คือผลบุญที่โลกใบเล็กนี้ตอบแทนเธอ แม้ว่าที่นี่จะไม่มีพลังจิต แต่บุญก็ยังยุติธรรมกับทุกชีวิตในโลกใบเล็ก นี่เป็นกฎที่ไม่มีวันเปลี่ยน แมวน้อยร้องเหมียวอย่างมีความสุข ดวงตาของมันหรี่ลงเหมือนง่วงนอน ขนบนตัวของมันนุ่มนวลขึ้นอย่างเห็นได้ชัดราวกับว่ามันได้เกิดใหม่ มันลูบคอของกู้เหยียนเฟยอย่างพึงพอใจและอารมณ์ดี มันช่วยเจ้านายแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่ดีกับมันด้วย กู้เหยียนเฟยเงยหน้าขึ้นและมองไปที่คฤหาสน์ตันหยางในทะเลเพลิงที่อยู่ตรงหน้าเธอและยิ้ม ทันทีที่เธอกลับมาที่เมืองตันหยาง เมื่อเธอเข้าไปในเมืองเธอพบว่ามีเมฆดำลอยอยู่เหนือเมืองซึ่งเป็นสัญญาณลางร้าย จากนั้นเธอก็ทำเครื่องรางโชคลาภและคำนวณว่าเมืองตันหยางกำลังจะประสบภัยพิบัติ และเธอจะเป็นจุดเปลี่ยนเพียงจุดเดียวในภัยพิบัติครั้งนี้ เธอจึงเลือกที่จะอยู่ต่อ กู้เหยียนเฟยยกมือขวาขึ้นและเริ่มนับนิ้วอีกครั้ง สักพักเธอก็หยุดอย่างมีความสุข เดิมทีเมืองตันหยางส่วนใหญ่จะถูกทำลายเนื่องจากไฟไหม้ครั้งนี้ โดยมีผู้เสียชีวิตนับไม่ถ้วน แต่ตอนนี้หายนะได้รับการแก้ไขแล้ว ท่านอาจารย์สำนักเทียนเหวินปลูกฝังให้สร้างบุญ เธอสูญเสียแก่นแท้และเลือดไปเพื่อแลกกับบุญอันยิ่งใหญ่ มันก็คุ้มค่า กู้เหยียนเฟยสะบัดแขนเสื้ออย่างเย็นชาแล้วหันหลังจะจากไป เมื่อหันกลับไปสายตาของเธอจ้องมองไปที่ตรอกเล็กๆตรงข้ามคฤหาสน์ตันหยาง มีชายหนุ่มสวมเสื้อคลุมสีขาวยืนอยู่ที่นั่น เขาคือชูอี้ ไม่ไกลจากด้านหลังชูอี้เสี่ยวซือก็ก้าวไปอีกทางหนึ่งโดยมีเด็กหญิงตัวเล็กๆอยู่ในอ้อมแขนของเขา บ้านของหนูอยู่ที่ไหน พี่ชายจะพาหนูไปหาพ่อแม่ของหนูเอง เสี่ยวซือไม่เห็นกู้เหยียนเฟย แต่ชูอี้เห็นเธอและมองเธอจากระยะไกลด้วยรอยยิ้ม ทั้งสองสบตากันและเวลาดูเหมือนจะหยุดลงครู่หนึ่ง คฤหาสน์ตันหยางที่อยู่ถัดจากนั้นถูกปกคลุมไปด้วยทะเลเพลิงอย่างสมบูรณ์ราวกับกองไฟขนาดใหญ่ แสงที่แผดจ้าของไฟทำให้เกิดรัศมีสีแดงเป็นชั้นรอบๆชูอี้ ทำให้ใบหน้าของเขาดูงดงามมาก ดวงตาคู่หนึ่งที่สว่างราวกับดวงดาวสงบและลึกล้ำจ้องมองเธออย่างลึกซึ้ง เขายิ้มเล็กน้อยและกู้เหยียนเฟยก็ยิ้มให้เช่นกัน จากนั้นเธอก็หันหลังกลับโดยไม่พูดอะไรสักคำ ไม่บอกลาและจากไปอย่างไร้ร่องรอย ชูอี้มองดูกู้เหยียนเฟยอย่างเงียบๆขณะที่เธอจากไปแผ่นหลังของเธอก็ค่อยๆหายไปในค่ำคืนที่หนาทึบ จนกระทั่งเธอไม่ปรากฏให้เห็นอีกต่อไป ชูอี้จึงถอนสายตาและหยิบถุงสีแดงออกจากแขนเสื้อของเขาอีกครั้ง มีขี้เถ้าเพียงไม่กี่ชิ้นที่เหลืออยู่ในถุงนำโชค บทที่ยี่สิบเอ็ดกลับบ้าน ขนตาที่ยาวและหนาของชูอี้ขยับเล็กน้อยและดวงตาสีดำของเขาก็มีร่องรอยสนใจบางสิ่ง หน่วยดับเพลิงมาแล้ว เสียงร้องด้วยความดีใจดังกึกก้องไปทั่วถนน ในที่สุดเจ้าหน้าที่และทหารจากหน่วยดับเพลิงก็มาถึง และร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อดับไฟ กู้เหยียนเฟยไม่สนใจเรื่องเหล่านี้ หลังจากเสร็จงานเธอก็กลับมาที่บ้านกู้บนถนนฮัวอัน ฮวนปี้กำลังรอเธออยู่ที่ประตูหลัง สาวใช้โล่งใจที่เห็นเธอกลับมาและรีบต้อนรับเธอเข้าไปในบ้าน ตอนนี้บ้านอยู่ภายใต้การควบคุมของกู้เหยียนเฟยโดยสมบูรณ์ และคนรับใช้ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นคัดค้าน ดังนั้นไม่ว่าเธอจะจากไปหรือกลับมาเธอก็จะไม่รบกวนผู้อื่น ในบ้านของกู้เต็มไปด้วยความเงียบสงบ และไม่มีใครในบ้านรู้อะไรเกี่ยวกับเพลิงไหม้ของคฤหาสน์ตันหยาง คืนนี้สำหรับบางคนช่างยาวนานและทรมานมาก แต่สำหรับบางคนมันเป็นเพียงเรื่องของการนอนเท่านั้น เช้าวันรุ่งขึ้นข่าวลือต่างๆแพร่สะพัดไปทั่วบ้านพักกู้ราวกับการโจมตีด้วยระเบิด เช่น ชาวเย่วางยาพิษอย่างเปิดเผยต่อองค์ชายใหญ่และจุดไฟเผาคฤหาสน์ตันหยาง องค์ชายใหญ่ปลอดภัยดี และมีเสียงกล่าวว่าคฤหาสน์ตันหยางถูกไฟไหม้ ส่วนใหญ่ไฟไม่ลุกลามไปยังบ้านอื่นใกล้เคียง กลุ่มชาวเย่ที่วางเพลิงได้รับคำสั่งจากหัวหน้าเย่ และรัฐบาลจับได้เกือบหมดน่าเสียดายไม่แน่ใจว่าหัวหน้าเย่ได้ถูกจับหรือไม่ ข่าวดังกล่าวน่าตกใจและทุกคนในครอบครัวกู้ก็ตกตะลึง ไม่กี่วันถัดมาชาวเมืองก็คุยกันเรื่องนี้อย่างกระตือรือร้น ทุกครั้งที่เห็นคฤหาสน์ตันหยางที่ถูกไฟไหม้ส่วนใหญ่ พวกเขาต่างหวาดกลัวและนึกไม่ถึงว่าหากไฟลามไปทั่วเมืองพวกเขากลัวว่าจะหนีไม่พ้น ชาวเย่ช่างน่ารังเกียจและไร้ยางอายจริงๆเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมจักรพรรดิจินชางได้ส่งราชองครักษ์และกองทหารหลายร้อยคนไปยังเมืองตันหยาง เพื่อคุ้มกันองค์ชายใหญ่กลับไปยังเมืองหลวงพร้อมกับการประโคมข่าวอย่างยิ่งใหญ่ จนกระทั่งวันที่ สิบหก ตุลาคมนายหญิงกู้ก็ได้รับข่าวและในที่สุดประตูเมืองก็ถูกเปิดอีกครั้ง นายหญิงกู้ถูกบังคับให้อยู่ในเมืองตันหยางมาหกวัน และเธอไม่อยากอยู่อีกต่อไปแล้วจึงสั่งให้ออกไปทันทีในวันเดียวกันเพราะกลัวว่าอาจเกิดอะไรขึ้นหากสายเกินไป คนรับใช้ของจวนกู้ทุกคนลงมือจัดรถม้าบรรจุกล่องและเตรียมขนของเตรียมเคลื่อนย้าย ผ่านไปครึ่งชั่วโมงรถม้าทั้งสี่ของตระกูลกู้ก็แล่นออกจากประตูทางเหนือของเมืองดันหยาง และออกเดินทางบนถนนกลับสู่ปักกิ่ง กู้เหยียนเฟยและกู้หยุนเจินขึ้นรถม้าคันที่สองด้วยกัน และแมวน้อยตัวน้อยก็ติดตามพวกเขาไปด้วยทั้งสองคนพูดคุยและหัวเราะอย่างมีความสุข ระหว่างทางกู้หยุนเจินและกู้เหยียนเฟยพูดคุยกันมากมายเกี่ยวกับคฤหาสน์โห พวกเธอพูดคุยเกี่ยวกับแผนผังตระกูลของคฤหาสน์โห ผู้คนเรือนต่างๆที่อาศัยอยู่ในคฤหาสน์โห และผู้ดูแลและแม่บ้านคนสำคัญหลายคนในคฤหาสน์โห สำหรับญาติบางคนในตระกูลกู้พวกเธอคุยกันอย่างระมัดระวัง กู้เหยียนเฟยรู้จักคนทั้งหมดนี้แล้วแต่เธอยังคงฟังอย่างอดทน เธอรู้ว่ากู้หยุนเจินมีความตั้งใจที่ดี และความทรงจำอันลางเลือนมากมายก็ค่อยๆชัดเจนขึ้นเนื่องจากการบรรยายของกู้หยุนเจิน นายหญิงกู้มีบางอย่างซ่อนอยู่ในใจแทบรอไม่ไหวที่จะกลับเมืองหลวง เธอจึงเปลี่ยนท่าทีแบบสบายๆเมื่อมาถึงและสั่งคนขับรถมาให้รีบขับไปช้าๆตลอดทางในที่สุดคณะก็มาถึงในเมืองหลวงเร็วกว่าที่พวกเขาออกเดินทางหนึ่งวัน นายหญิงกู้อยู่ในวัยห้าสิบต้นๆไม่ใช่เด็กแล้ว และการเดินทางอันยาวนานทำให้เธอเหนื่อยล้า ถึงกระนั้นสิ่งแรกที่เธอทำเมื่อเธอกลับมาที่คฤหาสน์โหมไม่ใช่การพักผ่อน แต่เพื่อนำกู้เหยียนเฟยและกู้หยุนเจินไปที่ห้องโถงเรือนใหญ่ คุณย่าคุณกลับมาแล้ว เด็กสาวในชุดสีแดงเข้มเดินออกมาทักทายนายหญิงกู้เบาๆหญิงสาวมีใบหน้ามีรอยยิ้มที่สดใสราวกับพระอาทิตย์ขึ้น และดวงตาของเธอสดใสราวกับดอกไม้ที่ออกมาจากแม่น้ำ กู้เหยียนเฟยจำกู้หยุนกวงได้อย่างรวดเร็ว และใบหน้าที่คุ้นเคยนั้นทอดยาวมาสองร้อยปีที่แล้ว ชั่วขณะหนึ่งกู้เหยียนเฟยรู้สึกว่าสองร้อยปีในโลกเหยาหลิงเป็นเพียงความฝันสำหรับเธอ กู้เหยียนเฟยพยายามอย่างหนักเพื่อปราบปรามปีศาจภายในของเธอและปลุกตัวเองให้ตื่น ห้องโถงทั้งหมดเริ่มมีชีวิตชีวาด้วยการกลับมาของนายหญิงกู้ เหล่าสาวใช้ยุ่งอยู่กับการเสิร์ฟชาแตงและของว่างผลไม้ และจุดกำยานโปรดของนายหญิงกู้เป็นพิเศษมีกลิ่นหอมของสมุนไพรเล็กน้อย คุณย่าคุณเหนื่อยจากการไปเที่ยวเมืองตันหยางหรือไม่ กู้หยุนกวงคว้าแขนนายหญิงกู้อย่างเสน่หาและพูดกับเธอด้วยรอยยิ้ม ฉันเห็นว่าคุณผอมลงฉันจะทำอาหารให้คุณคืนนี้ เธอยิ้มอย่างสดใสโดยมีลักยิ้มเล็กๆคู่หนึ่งบนริมฝีปาก เธอเป็นคนฉลาดและเข้าถึงได้ง่าย สำหรับนายหญิงกู้แล้วกู้หยุนกวงคือแจ็คเก็ตบุผ้าฝ้ายตัวเล็กๆที่เธอใส่ใจ หลังจากได้ยินคำพูดที่ดูกังวลเหล่านี้ใบหน้าของนายหญิงกู้ก็อ่อนลงเล็กน้อย และเธอพูดด้วยรอยยิ้ม ถ้าอย่างนั้นคุณย่าก็รอที่จะลิ้มรสอาหารฝีมือของคุณ เธอมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเด็กสาวป่าคนนั้นแต่เธอก็มีน้ำใจและมีเหตุผลมากกว่าหลายเท่า อนิจจาเธอเป็นลูกสาวคนโตของลูกชายคนโตที่ตัดสินใจมั่นหมายกับฟางหมิงเฟิงโดยท่านโหคนเก่าในตอนนั้น ตอนนี้เธอไม่มีทางเลือกนอกจากยอมรับให้กู้หยุนกวงเป็นน้องสาวของเด็กคนนั้น หลังจากที่ทุกคนนั่งลงแล้วกู้หยุนกวงก็มองไปรอบๆแล้วพยักหน้าให้กู้หยุนเจิน พี่หญิงใหญ่ที่ผ่านมาต้องลำบากคุณแล้วที่เดินทางเป็นเพื่อนคุณย่า จากนั้นเธอก็มองไปที่คนที่นั่งอยู่ข้างๆกู้หยุนเจินซึ่งก็คือกู้เหยียนเฟย เธอมองแล้วยิ้มและทักทาย นี่คงเป็นพี่หญิงรองฉันชื่อหยุนกวง ดูเหมือนเธอจะเกิดมาเพื่อเข้ากับทุกคนเก่งและเธอก็น่ารักกับทุกคน กู้เหยียนเฟยยิ้มไม่พูดอะไรและลูบหลังอันเรียบเนียนของแมวน้อยตัวน้อยด้วยมือเดียวอย่างไม่ใส่ใจ แมวน้อยตัวน้อยนอนหลับสบายในอ้อมแขนของเธอนิ่งสนิท ช่างไม่รู้จักมารยาทนายหญิงกู้เหลือบมองไปด้านข้างที่กู้เหยียนเฟยด้วยแววตาไม่พอใจ หัวใจของหญิงสาวคนนี้สูงส่งราวกับท้องฟ้าชีวิตของเธอนั้นเบาบางเหมือนกระดาษ ช่วงนี้เธอทำตัวเล็กๆน้อยๆซึ่งอาจเพียงเพื่อแข่งขันกับน้องสาวเพื่อเป็นจุดสนใจหรือ เมื่อเห็นว่าบรรยากาศตึงเครียดเล็กน้อยป้าหลี่จากซีเหอถังก็ยิ้ม ดวงตาของเธอบนใบหน้ากลมของเธอเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและเธอก็พูดกับกู้หยุนกวงว่า คุณหนูสามจากนี้ไปคุณจะมีพี่สาวอีกหนึ่งคนที่จะรักคุณ ช่างดีเหลือเกิน รอยยิ้มบนริมฝีปากของกู้หยุนกวงยิ่งลึกและสดใสมากขึ้น นายหญิงกู้หยิบถ้วยชาขึ้นมาจิบชาแล้วพูดกับกู้เหยียนเฟยด้วยน้ำเสียงที่เป็นกลาง หลานสาวรองเนื่องจากคุณมาถึงเมืองหลวงแล้วคุณต้องปฏิบัติตามกฎของคฤหาสน์โห อย่าออกไปข้างนอกโดยไม่จำเป็น ถ้าไม่มีอะไรทำในอนาคตก็มาเย็บปักเหมือนผู้หญิงที่บ้านนี้กันเถอะ อีกไม่กี่วันเมืองฤทธิ์จะเข้ามาทำธุระหลังจากนั้นไม่นาน ฉันจะให้ขนาดตัวของเจ้าชายน้อยฟางแก่คุณและคุณสามารถทำชุดเสื้อผ้ารองเท้าและถุงเท้าให้เขาได้ นายหญิงกู้ใช้น้ำเสียงออกคำสั่งดูสงบนิ่งแต่จริงๆแล้ววิตกกังวล ตอนนี้องค์ชายใหญ่มาถึงปักกิ่งแล้วสถานการณ์ในเมืองหลวงก็จะเปลี่ยนไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ข้าราชบริพารบางคนอาจเข้าข้างองค์ชายใหญ่ซึ่งเป็นรัชทายาท จากนั้นตำแหน่งขององค์ชายคังผู้เป็นอาคงจะไม่มั่นคงนัก ไทเฮาจะต่อสู้ด้วยพลังทั้งหมดที่เธอสามารถทำได้เพื่อองค์ชายคังอย่างแน่นอน และการแต่งงานเป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด แต่คฤหาสน์ติ้งหยวนโนไหนปัจจุบันไม่มีคุณสมบัติเพียงพอสำหรับสายตาของไทเฮามารดาขององค์ชายคัง สำหรับคฤหาสน์โหสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการใช้ประโยชน์จากความรักอันลึกซึ้งของเจ้าชายคังที่มีต่อกู้หยุนกวงเพื่อการแต่งงานระหว่างทั้งสองอย่างรวดเร็ว ดังนั้นเธอจึงต้องเร่งการแต่งงานระหว่างตระกูลกู้และฟางก่อนโดยให้กู้เหยียนเฟยแต่งกับฟางหมิงเฟิง